สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่สรุปข่าวการเมืองวันนี้ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ที่หลายคนกำลังจับตามองกันอยู่นะคะ ก็คือสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่จังหวัดสระแก้ว คือหลังมีการลงนามหยุดยิงครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว คำถามสำคัญก็คือ แล้วยังไงต่อ เบื้องหลังความเงียบของเสียงปืนเนี่ย มันมีความหมายว่ายังไงกันแน่คะ วันนี้เราได้นักข่าวที่ลงพื้นที่เกาะติดสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดมานั่งคุยกับเรา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ภาพข่าวที่เราเห็นนะคะ คือมีการจับมือมีข้อตกลงหยุดยิง แต่ว่าอยากให้ช่วยพาเราไปสัมผัสบรรยากาศจริงๆในพื้นที่หน่อยได้ไหมคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านไปนี่มันเงียบจริงไหม แล้วความเงียบที่ว่าเนี่ยมันให้ความรู้สึกแบบไหนกันแน่คะ
ครับ เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะมันคือหัวใจของสถานการณ์ตอนนี้เลย เอ่อ ถ้าพูดในทางกายภาพนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา เสียงปืนเงียบสนิทจริง ๆ ครับ ไม่มีเสียงการปะทะเกิดขึ้นเลย
อ๋อ ค่ะ
แต่ในทางความรู้สึกเนี่ย ความเงียบนี้มัน มันหนักอึ้งอะครับ มันไม่ใช่ความเงียบที่มาพร้อมกับความโล่งใจ แต่เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความหวาดระแวง ชาวบ้านส่วนใหญ่ยังไม่กลับบ้านครับ
ยังไม่กลับเหรอคะ
ครับ ยังอยู่ที่ศูนย์อพยพกันอยู่เลย
น่าสนใจมากเลยค่ะ คือเสียงปืนหยุด แต่ว่าสงครามในใจคนยังไม่จบ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะคะ ความไม่ไว้วางใจมันรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
รุนแรงมากครับ เพราะมันมีบทเรียนจากอดีตค้ำคออยู่ ชาวบ้านหลายคนเล่าให้ผมฟังว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีการตกลงหยุดยิงนะครับ
อืม
พวกเขายังจำเหตุการณ์เมื่อหลายปีก่อนได้ ที่เคยมีการตกลงคล้ายๆกันนี้ แต่แค่ไม่กี่วันเสียงปืนก็ดังขึ้นมาอีก
อ๋อ เคยมีแบบนี้มาก่อนแล้ว
ใช่ครับ ความทรงจำเหล่านั้นมันฝังใจทำให้ข้อตกลงครั้งนี้ในสายตาของพวกเขาจึงดูเปราะบางมาก โดยเฉพาะเงื่อนไขที่บอกว่าให้ประเมินสถานการณ์ใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหรือ สาม วันเนี่ย มันเหมือนเป็นเส้นตายที่มองไม่เห็นนะครับ
ค่ะ
เลยทำให้ไม่มีใครกล้าเอาชีวิตครอบครัวไปเสี่ยง
เข้าใจเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่ความกลัว แต่เป็นความไม่เชื่อใจในตัวข้อตกลงเองด้วยซ้ำ เหมือนเป็นสันติภาพชั่วคราวที่รอวันหมดอายุ แล้วภาพของหมู่บ้านต่างๆล่ะคะ อย่างบ้านหนองหญ้าแก้วที่เราได้ข่าวว่าเป็นพื้นที่ปะทะหนัก ตอนนี้สภาพจริงๆเป็นยังไงบ้างคะ
ผมกับทีมข่าวเพิ่งเข้าไปสำรวจมาครับ บอกได้คำเดียวว่าเหมือนเมืองร้างเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ บรรยากาศมันวังเวงมาก บ้านทุกหลังปิดตาย ร้านค้าร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทางก็ไม่มีคนขาย มีแต่สุนัขจรจัดเดินเพ่นพ่าน ทุกอย่างมันหยุดนิ่งเหมือนถูกสตัฟไว้ตั้งแต่วันแรกที่เกิดการปะทะเลยครับ
ค่ะ
มันเป็นภาพที่สะท้อนชัดเจนว่า แม้ทหารจะบอกว่าสถานการณ์เริ่มคลี่คลาย แต่สำหรับชาวบ้านแล้ว พื้นที่ตรงนั้นยังไม่ใช่บ้านที่ปลอดภัยพอจะกลับไปได้
แล้วพวกเขารออะไรกันอยู่คะถึงจะกล้ากลับเข้าไปใช้ชีวิตปกติได้ อะไรคือสัญญาณที่พวกเขาต้องการเห็น
พวกเขารอคำยืนยันที่เป็นรูปธรรมและน่าเชื่อถือครับ ไม่ใช่แค่ข่าวการหยุดยิง
อืม
แต่เป็นการประกาศอย่างเป็นทางการจากฝ่ายปกครอง หรือผู้ว่าราชการจังหวัดว่า กลับบ้านได้แล้ว ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ทุกคนยังเชื่อในสิ่งที่ตาเห็นแล้วก็ประสบการณ์ที่เคยเจอมากกว่าคำพูดลอยๆครับ
ค่ะ ก็คือต้องมั่นใจจริง ๆ
ใช่ครับ ยังไม่มีใครกล้าไปหน่วยกล้าตายกลับเข้าไปก่อนแน่นอน
พอพูดถึงผลกระทบ ดิฉันว่ามันลึกซึ้งกว่าแค่บ้านเรือนที่พังเสียหายนะคะ มันคือชีวิตทั้งชีวิตที่ต้องหยุดชะงักไป ได้พูดคุยกับชาวบ้าน มีเรื่องราวไหนที่สะท้อนภาพความสูญเสียในมิติอื่น ๆ บ้างไหมคะ
มีเรื่องหนึ่งที่ผมว่ามันสะเทือนใจแล้วก็ขยายภาพผลกระทบของสงครามได้ดีมากเลยครับ เป็นเรื่องของคุณสมปองเพชรจิต ชาวบ้านหนองหญ้าแก้ว คือเธอไม่ได้สูญเสียแค่บ้าน แต่เกือบจะสูญเสียสมาชิกในครอบครัวที่เป็นสัตว์เลี้ยงไปด้วย เธอเลี้ยงสุนัขไว้สองตัว ชื่อน่ารักมากครับ หมูกระทะกับชาบู
หมูกระทะกับชาบู ชื่อน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ แต่พอมาอยู่ในบริบทของพื้นที่ปะทะ มันคงเป็นเรื่องราวที่น่าเศร้ามากแน่ ๆ เลย
ขึ้นไปอีก คือตอนเกิดเหตุปะทะหนัก คุณสมปองต้องหนีตายออกมาแบบฉุกละหุกเลยครับ ไม่มีเวลาแม้แต่จะพาสุนัขทั้งสองตัวออกมาด้วย
อ้าว
ครับ เธอต้องทิ้งพวกมันไว้ที่บ้านนานถึง ยี่สิบ วันเต็มๆ
ยี่สิบ วัน
ครับ เพราะพื้นที่ตรงนั้นกลายเป็นเขตอันตราย ทหารปิดกั้นไม่ให้ใครเข้าไปเด็ดขาด
โห ยี่สิบ วันโดยไม่มีคนดูแล ไม่มีอาหารเลยเหรอคะ
ครับ คุณสมปองเล่าว่าทันทีที่ได้ยินข่าวว่ามีการหยุดยิง สิ่งแรกที่เธอทำไม่ใช่การสำรวจความเสียหายของบ้านนะฮะ
ค่ะ
แต่คือการวิ่งกลับไปดูหมูกระทะกับชาบูก่อนเลย ภาพที่เธอเจอคือสุนัขทั้งสองตัวนอนซมอยู่ ผอมจนเหลือแต่กระดูก สายตาโรยแรงจนเธอบอกว่าเหมือนไม่มีชีวิตแล้ว
โถ
ตอนแรกเธอคิดว่าพวกมันคงไม่รอดแล้วด้วยซ้ำ มันเป็นภาพที่ตอกย้ำว่าผลกระทบของความขัดแย้งมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่กับมนุษย์ แต่มันส่งผลถึงทุกชีวิตในพื้นที่นั้น
ฟังแล้วหดหู่มากจริงๆค่ะ แล้วในแง่ของการทำมาหากินของคุณสมปองล่ะคะ ได้รับผลกระทบหนักขนาดไหน
เรื่องนี้ก็หนักหนาไม่แพ้กันครับ แล้วมันมีความน่าเสียดายซ้อนอยู่ด้วย คุณสมปองเล่าว่า เธอมีที่ดินทำกินอยู่ สิบสี่ ไร่ ซึ่งก่อนจะเกิดเรื่องแค่ไม่นาน ทางกองกำลังบูรพาเพิ่งจะเข้าไปเคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อย แล้วก็ส่งมอบให้เธอเพื่อทำการเกษตร
อ๋อ สำหรับท่านผู้ฟังที่อาจจะไม่คุ้นเคย กองกำลังบูรพาก็คือหน่วยทหารหลักที่รับผิดชอบดูแลความมั่นคงตลอดแนวชายแดนด้านตะวันออกใช่ไหมคะ การที่หน่วยงานนี้เข้าไปเคลียร์พื้นที่ให้ ก็หมายความว่ามันเป็นที่ดินที่เคยมีความเสี่ยงมาก่อน
ถูกต้องครับ การเคลียร์พื้นที่ของกองกำลังบูรพาจึงเหมือนเป็นแสงสว่าง เป็นความหวังว่าเธอจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่บนที่ดินผืนนั้น แต่สุดท้ายยังไม่ทันได้ลงมือปลูกอะไรเลย ก็เกิดการปะทะขึ้นเสียก่อน
อ้าว
ความหวังนั้นก็สลายไปในพริบตา แถมพืชผักสวนครัวที่ปลูกไว้รอบบ้านเพื่อเก็บกินเก็บขาย ก็แห้งตายไปหมด เพราะไม่มีคนรดน้ำมาเกือบเดือน
ค่ะ
เธอบอกว่าต้องเริ่มต้นใหม่จากศูนย์จริง
เป็นเรื่องราวที่สะท้อนความเปราะบางของชีวิตคนชายแดนได้ชัดเจนมากเลยนะคะ ความหวังที่เพิ่งก่อตัวขึ้นมาก็ถูกทำลายลงไปง่ายๆ แล้วมีกรณีของคนที่ไม่ยอมอพยพออกไปบ้างไหมคะ
ๆ มีครับ เป็นอีกมุมที่น่าสนใจมาก เป็นเรื่องของคุณอำนาจครับ บ้านเขาเสียหายหนักมาก แต่เขาเลือกที่จะไม่ไปศูนย์อพยพเหมือนคนอื่นๆ
ทำไมเขาถึงตัดสินใจแบบนั้นล่ะคะ ทั้งที่สถานการณ์มันเสี่ยงมาก
ด้วยเหตุผลง่ายๆ แต่ทรงพลังมากครับ คือความเป็นห่วง
เป็นห่วง
ครับ เขาห่วงบ้าน ห่วงทรัพย์สิน แล้วก็ห่วงสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงไว้ เขาเลยเลือกที่จะไปหลบอยู่ในบังเกอร์ใกล้ๆหมู่บ้านแทน แต่สุดท้าย โชคก็ไม่เข้าข้างครับ พอกลับเข้าไปดูบ้านหลังหยุดยิง ก็พบว่าหลังคาบ้านถูกจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของฝ่ายกัมพูชาตกใส่ พังเสียหายเกือบทั้งหลัง
จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มันคืออะไรคะ พอจะอธิบายให้เราเข้าใจง่ายๆได้ไหม
มันคือระบบจรวดหลายลำกล้องที่ติดตั้งอยู่บนรถบรรทุกนะครับ มีอำนาจทำลายล้างเป็นวงกว้าง
ค่ะ
ไม่ใช่การยิงแบบหวังผลเฉพาะจุด ดังนั้นการที่มันตกลงมาใส่บ้านใคร ถือว่าเป็นโชคร้ายอย่างที่สุด ซึ่งบ้านคุณอำนาจก็โดนเข้าไปเต็มๆเลยครับ
ความรู้สึกของคนที่เลือกจะอยู่เพื่อเฝ้าบ้าน แต่สุดท้ายบ้านก็พังอยู่ดี มันคงจะหนักหนาสาหัสมากเลยนะคะ
เขาบอกกับทีมข่าวว่าตอนนี้มืดแปดด้านจริงๆ ไม่รู้จะไปต่อยังไง ความหวังเดียวที่เหลืออยู่คือการเยียวยาจากภาครัฐ แต่ในความหวังนั้นก็ยังมีความกังวลซ้อนอยู่ครับ
กังวลเรื่องอะไรคะ
เขากังวลว่าเงินเยียวยาอาจจะไม่เพียงพอ เขาพูดตรงๆเลยว่า ถ้าได้เงินช่วยเหลือมาสัก สามถึงสี่ หมื่นบาท มันจะพอค่าอะไร เพราะประเมินค่าซ่อมแล้วทั้งค่าวัสดุค่าช่าง น่าจะตกราวๆ สองถึงสาม แสนบาท
โห ต่างกันเยอะเลยนะคะ
ครับ แต่เขาก็บอกว่าสุดท้ายรัฐช่วยมาเท่าไหร่ก็คงต้องยอมรับสภาพไป มันเป็นความรู้สึกสิ้นหวังที่น่าเห็นใจจริง ๆ ครับ
สิ่งที่ได้ยินจากทั้งสองเรื่องนี้คือมันมีช่องว่างขนาดใหญ่เลยนะคะ ระหว่างมาตรการของภาครัฐกับการเยียวยาความรู้สึกและความเป็นจริงในชีวิตของชาวบ้าน ทีนี้เรามาดูกันในฝั่งของทางการบ้างค่ะ โดยเฉพาะฝ่ายความมั่นคง หลังผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เขามีการประเมินสถานการณ์หรือเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างคะ
ครับ ทางศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ หนึ่ง ได้สรุปสถานการณ์ออกมาแล้ว โดยยืนยันว่ากองกำลังบูรพาได้ปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัด แต่ภารกิจในพื้นที่ยังคงดำเนินต่อไปนะครับ คือยังคงรักษาที่มั่นไว้อย่างเหนียวแน่น
แล้วมีการเคลื่อนไหวเชิงรุกอะไรเพิ่มเติมไหมคะ นอกจากการตั้งรับ
มีครับ และนี่คือจุดที่น่าสนใจในทางยุทธศาสตร์ คือทหารได้เข้าสถาปนาพื้นที่ใน สาม จุดสำคัญของอำเภอโคกสูง คือที่บ้านคลองแผง บ้านหนองย่าแก้ว แล้วก็บ้านหนองจาน
คำว่าสถาปนาพื้นที่นี่เป็นศัพท์เทคนิคทางทหารใช่ไหมคะ มันหมายความว่าอย่างไรคะ
ใช่ครับ ถ้าจะอธิบายให้เข้าใจง่าย ๆ มันคือการเข้าไปควบคุม แล้วก็จัดระเบียบพื้นที่นั้นให้มั่นคงปลอดภัยอย่างสมบูรณ์ครับ
อ๋อ
ไม่ใช่แค่การตรึงกำลังอยู่เฉยๆ แต่คือการเข้าไปสร้างที่มั่นทางทหารให้แข็งแรงขึ้น เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน และป้องกันการลุกลำเข้ามาในอนาคต
เหมือนเป็นการส่งสัญญาณไกลๆด้วย
ใช่ครับ เป็นการส่งสัญญาณว่าพื้นที่ตรงนี้เราควบคุมไว้ได้แล้ว
แล้วทำไมต้องเป็นสามหมู่บ้านนี้โดยเฉพาะคะ มันมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์อย่างไรบ้าง หรือว่าเป็นเพียงพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายหนักที่สุดคะ
เป็นทั้งสองอย่างเลยครับ ทั้ง สาม จุดนี้เป็นพื้นที่ที่มีการปะทะรุนแรง แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่เชื่อมต่อกันเป็นแนวป้องกันได้ หากสามารถควบคุม สาม จุดนี้ได้อย่างมั่นคง ก็จะสามารถสร้างเป็นแนวกันชน หรือ buffer zone เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับพื้นที่ชั้นในได้มากขึ้น
อืม
มันคือการขยับหมากเพื่อสร้างความได้เปรียบ แล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับฝ่ายเรา แม้จะอยู่ในช่วงหยุดยิงก็ตาม
ฟังดูเหมือนว่าในขณะที่ภาพนอกดูสงบ แต่ในทางทหารยังมีการเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่เลยนะคะ เป็นการเดินเกมที่รอบคอบ แต่ในอีกมุมหนึ่งมันอาจจะยิ่งตอกย้ำความรู้สึกไม่ปลอดภัยของชาวบ้านหรือเปล่าคะ ว่าสถานการณ์มันยังไม่น่าไว้วางใจจริง ๆ
ก็อาจจะมองแบบนั้นได้ครับ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับคำแนะนำล่าสุดที่ออกมาถึงประชาชน ทางกองทัพภาคที่ หนึ่ง และฝ่ายปกครอง ยังไม่อนุญาตให้ประชาชนกลับเข้าพื้นที่ใน สี่ อำเภอชายแดนนะครับ คือที่ตาพระยา โคกสูง อรัญประเทศ แล้วก็คลองหาด
เหตุผลก็คือยังไม่ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างที่ชาวบ้านกังวลกันจริง ๆ
ถูกต้องครับ ทางการเน้นย้ำเลยว่านี่คือการประเมินตามสถานการณ์จริง ยังไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัย และต้องมีการประเมินกันแบบวันต่อวัน ซึ่งจะมีการประชุมร่วมกันอีกครั้ง เพื่อวางแผนการพาประชาชนกลับบ้านอย่างปลอดภัยที่สุดครับ
ค่ะ ดังนั้นตอนนี้สิ่งที่ประชาชนทำได้ดีที่สุดคือการติดตามประกาศจากทางการอย่างใกล้ชิดครับ พอฟังทั้งหมดแล้วภาพมันชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ เราเห็นภาพของความขัดแย้งที่ซับซ้อน สาม ระดับ หนึ่ง คือระดับบนสุดที่มีการเจรจามีข้อตกลงหยุดยิง สอง คือระดับปฏิบัติการที่ทหารยังคงดำเนินกลยุทธ์เพื่อความมั่นคง และ สาม คือระดับรากหญ้าที่ประชาชนต้องเผชิญกับความสูญเสีย ความหวาดระแวง และความไม่แน่นอนในชีวิต ซึ่งทั้ง สาม ระดับนี้ดูเหมือนจะยังไม่ได้เชื่อมต่อกันอย่างสมบูรณ์เลย
ใช่ครับ มันคือภาพรวมของสถานการณ์ตอนนี้เลย ความเงียบที่เกิดขึ้นเป็นเพียงความสงบที่ผิวหน้า แต่คลื่นใต้น้ำทั้งในเชิงยุทธศาสตร์และความรู้สึกของผู้คนยังคงรุนแรงอยู่ครับ
เอาล่ะค่ะ วันนี้เราได้เห็นภาพที่ลึกและรอบด้านจริง ๆ ว่าหลังม่านของข้อตกลงหยุดยิง สถานการณ์ที่แท้จริงเป็นอย่างไร ความเสียหายที่เกิดขึ้น มันไม่ใช่แค่บ้านเรือน แต่คือวิถีชีวิต อาชีพ และที่สำคัญที่สุดคือความเชื่อใจที่ต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะสร้างขึ้นมาใหม่ได้ หากเนื้อหาของเราในวันนี้มีประโยชน์ โปรดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องสรุปข่าวการเมืองวันนี้ เพื่อไม่พลาดการวิเคราะห์ข่าวสารสำคัญนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ที่นำข้อมูลเชิงลึกจากพื้นที่จริงมาแบ่งปันกับเรา
ยินดีครับ
ก่อนจะจากกันไป อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะคะว่า นอกเหนือจากการเยียวยาความเสียหายทางกายภาพอย่างบ้านเรือนหรือที่ดินแล้ว เราจะมีวิธีฟื้นฟูความรู้สึกปลอดภัย และความไว้วางใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น แต่สำคัญอย่างยิ่งต่อชีวิตของคนที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดน ให้กลับคืนมาอย่างยั่งยืนได้อย่างไร แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ